เจอแล้วครับนี่ฉลามวาฬครับเกาะง่ามน้อยนะครับบริเวณเรือปราบ บ่าวเหลียวไปคว้าบ่าว กับฉลามวาฬ มาแล้ว ตามเลยป่ะ นะครับฉลามวาฬครับขึ้นบริเวณเกาะง่ามน้อยเรือปราบนะครับ มาแล้วกัน2ตัว นี่ครับเกาะง่ามน้อยนะครับ